ถ้าเรามองอย่างผิวเผิน เราก็จะได้ประเพณีว่า ก่อนที่จะประกอบพิธี ฌาปนกิจศพผู้วายชน เราท่านทั้งหลาย ก็จะเห็นภาพคณะสงฆ์ มารดน้ำศพ ต่อด้วย ลูกหลานญาติพี่น้องและแขกนี่คือประเพณีเราจะเห็นแค่นี้ เราจะได้แค่นี้ เราจะได้เฉพาะว่าก่อนที่จะเผาศพ จะต้องล้างหน้าศพโดยมีคณะสงฆ์ ล้างหน้าก่อน ญาติพี่น้องนี่คือประเพณี เราจะมองเห็นแค่นี้ แต่ถ้าเรามองลึกลงไป นะครับมองลึกลงไป คติธรรมที่ได้ น้ำอบน้ำหอมน้ำมะพร้าว ถือว่าเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ คนเราทุกคนในช่วงที่ ลมหายใจเข้าหายใจออก ยังทำงาน เป็นปกติอยู่นั้น ส่วนมากเราจะใช้ชีวิต ไปตามกำลังของกิเลส ความโลภความโกรธความหลง จนบางทีบางครั้ง เราไม่ได้นึกถึงธรรมะ ไม่ได้นึกถึงความจริง จึงทำให้พวกเราประมาทในการใช้ชีวิต ไม่มีเวลาที่ จะได้ศึกษาธรรมะไม่มีเวลาที่จะได้ สร้างบุญสร้างกุศล ยังไม่ได้ทาน ยังไม่รักษาศีล ยังไม่ คติธรรม ท่านบอกว่าจะทำให้ดวงวิญญาณ ที่เต็มไปด้วย ที่มัวหมองไปด้วยความโลภความโกรธความหลงนั้น จะใสสว่างจะบริสุทธิ์ขึ้น สามารถที่จะล่องลอยไปสู่ ภพที่ดีๆได้ ถ้ามีโอกาสได้เกิดมาเป็นคน ก็จะต้อง ได้เกิด ในชาติที่ดีในตระกูลที่ดีกว่าชาตินี้ นั่นคือคติธรรมสำหรับผู้วายชน เป็นการส่งดวงวิญญาณ ให้ไปสู่ที่สูงขึ้นนั่นเอง สำหรับเราท่านทั้งหลายล่ะ เราได้อะไรได้ข้อคิดอะไร ท่านบอกว่า น้ำอบน้ำหอมน้ำมะพร้าวจะบริสุทธิ์ขนาดไหนก็ตาม จะมากขนาดไหนก็ตาม เมื่อเอามาราดรด ตามใบหน้าตามตัวผู้วายชนแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ผู้วายชนหรือผู้ที่เสียชีวิตนั้น กลับฟื้นคืนชีพ มาหาโอกาสสร้างบุญสร้างกุศลได้ หมดโอกาส หมดโอกาส เพราะฉะนั้น ข้อคิดสำหรับพวกเรา เราจะต้องรอไหม รอให้ญาติพี่น้อง เอาน้ำอบน้ำหอม มาล้างความโลภความโกรธความหลงออกจากจิตจากใจเราไหม เหมือนวันนี้ของคุณแม่ไหม หรือ เราจะทำเอง มีสติกับความโลภ มีสติ กับความโกรธ มีสติกับความหลง หมั่นศึกษาธรรมะ คำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เก่ง เสร็จแล้วมาไทย
นะครับ
เสร็จแล้วเอาน้ำมาไทยเลย
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ท่านได้คิด เพราะว่า ความตายมันอยู่คู่ เราตลอดเวลา ทุกคนเกิดมาต้องตาย นะครับ เป็นคำตอบ ที่ถูกต้องที่สุด แต่ก่อนที่ชีวิตพวกเราจะดับลงนั้น มันค่อนข้างใช้เวลา ค่อนข้างใช้เวลา นะครับ คนเราเฉลี่ย เฉลี่ยอายุของคนเรา ประมาณ
อุปัทวยธัมมิโน อุปจิตวานิรุชฌันติเตสังวูปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจะมริงสุจะมริสเร ตเถวหังมริสามินัตถิเมเอถะสังสะโย
อันนี้